อ่า ทำยังไงกับทำอย่างไรดีกับ Sandwich Generation พ่อแม่ก็แก่และป่วย ลูกก็เรียนอุดมศึกษา เราก็ต้องสร้างตัวอยู่ยังไงให้สุขคะโค้ชขอคำแนะนำหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ ผมคิดว่าการทำความเข้าใจสถานะการเงินตัวเองเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากนะครับ เพราะว่า Sandwich Generation เนี่ยจะหนักเหนื่อยหนักมากในเรื่องของเงินทองเนาะ เราอยู่ในวัยสัก สี่สิบ พ่อแม่แก่ตัวดูแลตัวเองไม่ได้ เราต้องดูแล ลูกต้องเรียนหนังสือเราก็ต้องดูแล กว่าจะจบเรื่องจบปัญหาบ้านผ่อนหมด สามสิบ ปีลดลูกเรียนจบประมาณ ยี่สิบห้า พ่อแม่ทยอยจากไปก็ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี เราต้องประมาณตัว ประมาณยังไงครับ เราลองมาดูกันก่อน หนึ่ง ภาระของลูก ถ้าเกิดว่าไม่ไหวจริงๆนะฮะ ผมคิดว่าการใช้กองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา ถ้าเข้าถึงได้นะครับ ก็ไม่ได้แย่ หรือถ้าไม่ใช้กยศ เพราะว่ากยศนี่อาจจะต้องมีบิดามารดาที่อาจจะรายได้ไม่สูง ก็อาจจะใช้เป็นกรอ กองทุนให้กู้ยืม ที่ผูกพันกับรายได้ในอนาคต อันนี้น้องๆเขาอาจจะต้องเรียนในสาขาวิชาที่นะจบออกมาแล้วก็จะสร้างรายได้นะครับ อ่า มันจะมีความต่างกันเล็กน้อยแบบนี้นะฮะ พ่อแม่นะครับ อ่ะ เราก็ดูแลตามกำลัง เจ็บป่วยก็อาจจะใช้สิทธิ์บัตรทองบัตรสามสิบบาท ถ้าไม่ได้เป็นสิทธิ์ ถ้าไม่ได้ใช้สิทธิ์ข้าราชการนะฮะ แล้วก็ประเมินนะฮะ ทุกอย่างให้แบบรอบคอบที่สุดนะนะฮะ คือมันไม่มีอะไรตายตัวเลยนะครับ เอ่อ แล้วก็หนักจริงๆ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้เราจดจำก็คือ วันที่เราเป็น Sandwich Generation เราเหนื่อยเนาะ แต่ถ้าเราไม่ตั้งหลัก ไม่เข้มกับตัวเองให้พอนะ วันหนึ่งเราก็จะถูกแซนด์วิชไอ้ความความเป็นไส้ตรงกลางของแซนด์วิชบีบไปเรื่อยๆ วันหนึ่งที่พ่อแม่จากลูกเรียนจบ เราก็ใกล้เกษียณ เพราะฉะนั้นแม้มันจะเหนื่อยยากแค่ไหนต้องเก็บต้องออมต้องวางแผน เพื่อวันที่พ่อแม่จากลูกเรียนจบเราจะดูแลตัวเองได้ แล้วเราไม่ต้องเบียดเบียนนะครับลูกเรา พ่อแม่เราเราต้องดูแล แต่ลูกไม่ต้องดูแลเราต้องตั้งโจทย์อย่างนี้ให้ได้ ยากหน่อยนะยากสำหรับเราหน่อย แต่ต้องทำไม่งั้นมันไม่ตัดวงจร ถ้าเกษียณปุ๊บไม่มีตังค์แล้วเราต้องพึ่งลูกเราก็กดทับลูกเรา ค่าครองชีพมันสูงขึ้นเรื่อยๆ รายได้ก็ไม่ได้วิ่งเท่าไหร่นะครับ รอ สองหมื่นห้าพัน ของรัฐบาลใหม่อยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเราเราไม่ตั้งใจสุดๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะเป็นรุ่นที่จะต้องไปกดทับลูกต่อ ต้องระมัดระวังตรงนี้ แล้วรุ่นต่อไปก็คือลูกเราก็จะมาถามผมว่าอยู่ใน Sandwich Generation ต้องทำอย่างไรนะฮะ ถ้าถามว่าสู้กับเรื่องการเงินยังไงให้มีความสุข ผมผมผมอยากจะมองอยากให้เรามองสิ่งที่เราทำ เลี้ยงดูพ่อแม่เหนื่อยไหมเหนื่อย แล้วคุณภูมิใจในตัวเองไหม ถ้าคุณภูมิใจในตัวเอง ผมว่านั่นเป็นความสุขแบบหนึ่งนะเหนื่อยแต่สุข เราได้ดูแลคุณแม่คุณพ่อคุณแม่เท่าที่เราจะทำได้ ส่งลูกเรียนเหนื่อยไหมเหนื่อย วันที่เขาเรียนจบ ดูแลตัวเองได้ เรานอนตายตาหลับคุณชื่นใจกับตัวเองไหม ภูมิใจกับตัวเองไหม มีความสุขกับตัวเองไหม นั่นแหละครับ การอยู่กับภาระหน้าที่สำคัญสำคัญ เหนื่อย ทุกบ้างในบางช่วงแต่มีความสุขเพราะเราภูมิใจกับสิ่งที่เราได้ทำให้กับครอบครัวเรา และถ้าจะให้มันสมบูรณ์แบบที่สุด มันต้องตัดวงจร อย่างที่ผมบอกกั้นใจสู้ พ่อแม่เราเราต้องดูแล แต่ลูกไม่ต้องดูแลเรา นะครับมันต้องเข้มข้นจริงๆ คุณปาริดา อยากพูดคุยกับพ่อแม่เรื่องการเบียดเบียนมากเลยค่ะเขาก็มองว่าเราเนรคุณ ผมมองว่าอย่างนี้นะครับ ถ้าเราครับคุณปาริดา เราได้ เอ่อเรียกว่าอะไรฮะสนับสนุนการดูแลการใช้ชีวิตของคุณพ่อคุณแม่ อย่างสมศักดิ์ศรีที่สุดสุดความสามารถที่สุดแล้วผมไม่รู้สึกว่าเราต้องมานั่งคิดเองว่าใคร จะว่าเราเนรคุณ ผมในฐานะที่เป็นพ่อเป็นแม่คนคนหนึ่งผมมีความรู้สึกเลยว่าถ้าวันหนึ่งลูกจะไม่เลี้ยงผมเขาไม่ได้เนรคุณ เขา นะครับเกิดมาเนี่ยพ่อแม่ครับมีหน้าที่ต้องเลี้ยงลูกอยู่แล้ว เพราะเราทำให้เขาเกิดมา เราอย่ามาบอกว่าเราไปทำให้เขาเกิดมาแล้วก็บอกว่าที่กูเลี้ยงดูมึงเนี่ย เป็นบุญคุณเป็นบุญหัวมึงไม่ใช่ ผมไม่เคยรู้สึกกับลูกผมอย่างนั้น เป็นหน้าที่ที่ผมต้องดูแลให้การศึกษาเขาอย่างดีเพราะไปทำให้เขาเกิดมา แล้ว เราต้องส่งเขาถึงฝั่งจนเขาดูแลตัวเองได้ ดังนั้นถ้าคุณปาริดา ทำมาหาเลี้ยงตัวเองแล้วก็จัดสรรเงินส่วนหนึ่งส่งให้คุณพ่อคุณแม่ตามกำลังแล้ว ผมคิดว่าอย่าไปกังวลว่าใครจะว่าเราเนรคุณแม้แต่พ่อแม่ ถ้าเนรคุณจริงๆต้องไม่ให้เลยครับ ไม่ดูดำดูดีเลยครับ อันนั้นถึงจะสมศักดิ์ศรี ที่ถูกเรียกว่าเนรคุณ แต่ถ้าเราบอกว่าเราก็ยังส่งเสีย เราก็ยังส่งให้ลูกเราก็ต้องดูแลเราก็เหนื่อย ถูกไหมฮะ แล้วเราส่งให้ท่าน เรื่องหนึ่งที่ประเทศไทยเราไม่ได้เรียนเรื่องการเงินส่วนบุคคล คำว่าการเงินส่วนบุคคลนั้น บุคคลเมื่อบรรลุนิติภาวะ หาเลี้ยงชีพได้ด้วยตัวเองแล้วคุณต้องดูแลการเงินตัวเองไปตลอดชีวิต ถ้าเราอ้างว่านี่ไง ที่ตั้งหลักตั้งตัวไม่ได้ก็เพราะเลี้ยงมึงมาเนี่ย เอา แล้วอยู่ดีๆกูเกิดมาเองไหมล่ะ ถูกไหม แล้วก็ไม่ใช่ว่ากูเนี่ย จะไม่พยายามเลี้ยงดูพ่อแม่กูก็พยายามสุดความสามารถ ทำได้เสมอตัว ทำไม่ได้กูเนรคุณ แล้วไหนอะ บอกว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่รักลูกแบบไม่มีเงื่อนไขไง ไหนอะ ถูกไหมฮะ กลับมาที่ลูกฮะลองดูมองกลับไปฮะคุณอยากจะให้ลูกรักคุณมากๆอะ เราไม่มีเงื่อนไข เขาเกิดมาเรามีหน้าที่เลี้ยงเขาให้เขาดำรงชีวิตได้เพราะเสือกไปทำให้เขาเกิด แล้วเขาก็ดูแลตัวเองได้ก็จบ ถ้าเขาจะเอื้อเฟื้อส่งอะไรมาให้กินให้ใช้ ก็เป็นความน่ารักอย่างที่สุดของเขาแล้ว แล้วเขาเองเขาก็มีลูก เขาก็ดูแลลูกของเขาเหมือนที่คุณต้องดูแลเขา ก็เป็นหน้าที่ที่พ่อแม่ต้องดูแลลูก โอ้ยโค้ชกำลังจะบอกว่าลูกๆไม่ต้องเลี้ยงพ่อแม่ สอนให้เด็กๆรุ่นใหม่อกตัญญูพ่อมึงเนี่ย มึงฟังแล้วต้องจับความให้ได้ดิ ถูกป่ะฮะ กูพูดเหรอว่าให้อกตัญญู ก็เขาส่งได้สามพันเฮ้ย วันนี้เขาอยู่กรุงเทพเหนื่อยจะตายห่าอยู่แล้ว ใช้ชีวิตอยู่กับบัตรกดเงินสดหมุนวนไปเรื่อยๆถามหัวใจคนเป็นพ่อผมก็เป็นพ่อ ผมทนดูลูกแบบนี้ไม่ได้ เฮ้ยถ้าเหนื่อยเพื่อพ่อขนาดนั้นไม่ต้องทำ พ่อจะดูแลตัวเอง ไอ้ความคิดที่บอกว่ามีลูกเยอะๆเพื่อให้เลี้ยงเราอะเลิกได้แล้วประเทศนี้ จริงมั้ย เลิกได้แล้ว ไม่งั้นมันจะไม่ตัดวงจรความยากจน ลองให้เด็กๆน้องๆทุกคนก็ได้ เงยหน้าขึ้นไปดูคนสองรุ่นก่อนหน้าเราอะ รวยหรือจน แล้วทำไมมันจนลงมาเป็นรุ่นๆ ก็เพราะมันเบียดเบียนกันเป็นแซนด์วิชแบบนี้ไง คำถามของนะเมื่อสักครู่นี้ผมถึงเชียร์ว่าสู้ คุณโคตรเหนื่อยเลยเพราะคุณ sandwich generation คุณต้องดูแลพ่อแม่ที่ดูแลตัวเองไม่ได้ แล้วก็เลี้ยงลูกที่เป็นภาระหน้าที่สำคัญของคุณ ไม่ดูแลลูกคุณเฮงซวย ไม่ไม่กตัญญูคุณแม่งเฮงซวยอีก แล้วพอส่งทั้งสองฝั่งพ่อแม่จากไปส่งไปถึงฝั่งคือตาย ลูกส่งถึงฝั่งคือเรียนจบ กูไม่มีเวลาเก็บตังค์เลย กูจะเกษียณแล้ว กูจะเกษียณแล้ว แล้วกูทำไง และถ้าเราเรียกหาความกตัญญู แกต้องเลี้ยงดูข้า มันก็จะเป็น generation ต่อไปที่จนกันต่อไปเรื่อยๆผมถึงบอกว่าฝากบอกน้องๆทุกคนที่กำลังฟังอยู่ในวัย สามสิบ สี่สิบ พี่เป็นกำลังใจให้น้องๆเลยนะเฮ้ยเราต้องตัดเว้ยเราเป็นคนตัดวงจรเว้ย ผมพูดที่ไหนสอนที่ไหนก็จะพูดอย่างนี้ พ่อแม่เราเราเลี้ยงดู เราช่วยเหลือแต่ต้องมี limit โอเคไหม วันนี้ยังตั้งหลักตั้งตัวไม่ได้แล้วจะต้องส่งให้พ่อแม่ขนาดนั้น พ่อแม่อยากจะให้เลี้ยงแบบดีๆนานๆไหมให้เวลาเขาในการตั้งหลักตั้งตัว เขาจะเลี้ยงพ่อแม่ได้อย่างยอดเยี่ยม พ่อแม่เราเราต้องเลี้ยง ตามกำลังเท่าที่ไหว นะแล้วก็ดูแลท่านในแง่อื่นๆบ้างก็ได้มันไม่จำเป็นสตังค์อย่างเดียวก็ได้ แต่ลูกไม่ต้องดูแลเรา เราจะเป็นคนเกษียณที่ดูแลตัวเองได้ ประเทศไทยที่พัฒนาจะต้องเป็นแบบนี้ ไม่เกี่ยวด้วยว่านายกจะเป็นใคร กูไม่สนใจหรอกนายกจะเป็นใคร ไม่สนใจโผรัฐมนตรีด้วย โอ้โหซึ่งแม่งเห็นแล้วพูดแค่คำเดียวอหยม โผรัฐมนตรีอหยม โอ้โหเยี่ยมมาก <laughs> คนไทยเราต้องดูแลตัวเองกันให้ได้ ไม่ต้องไป ฝากความหวังไว้กับพวกมันหรอก จะฝากอะไรคุณ คุณจะฝากอะไรเขา ถูกไหมฮะ ฝากไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นการเงินส่วนบุคคล เนาะดูแลการเงินส่วนบุคคลให้ดีเราต้องเป็นคนจนรุ่นสุดท้ายในครอบครัวและเป็นคนรวยรุ่นแรก ผมพูดประโยคนี้ทุกครั้งแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนน้องๆทุกคนที่กำลังสู้ชีวิต นะพี่ในวัยห้าสิบพี่ก็มาถึงวันเนี้ย เนาะพี่ก็รู้แล้วว่าเฮ้ยเราเห็นครอบครัวคนไทยมันเป็นอย่างนี้จริงๆ ใช่ไหม ก็เป็นกำลังใจให้ โอเคไหม เออเพราะฉะนั้นคุณคุณมีหน้าที่ พวกเรามีหน้าที่ทำชีวิตเราให้ดีว่ะ พี่ว่านี่อันนี้สำคัญ เนาะ อ่า สู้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  นะฮะ เออเนี่ยเนี่ยอ่าเนี่ยคุณ คุณพฤกษชาติเนาะโอ้คำนี้เนี่ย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  เรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะบอกเนาะแล้วก็ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องจริงก็คือ เมื่อเราเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่นะครับ เราอาจจะไม่ได้มีวุฒิภาวะแพ้พ่อแม่เราก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นการพูดคุยกับคนในครอบครัว แบบไม่ต้องโต้เถียงไม่ต้องใช้อารมณ์ แบบมีวุฒิภาวะ มันไม่ใช่การเถียงพ่อแม่ จริงป่ะ แม่ตอนนี้หาได้ ส่งให้แม่ได้ ห้าพัน เนาะ แปดพัน เก้าพัน ไม่ไหวจริงๆได้แค่นี้ คุณพ่อคุณแม่อายุเท่าไหร่กันนะ บางคนหกสิบยังแข็งแรงอยู่เลย คุณอาจจะทำอะไรก็ก็แก๊กแก๊กพอดูแลตัวเองลูกส่งมาให้เป็นตัวช่วยสนับสนุน ใช่ไหมฮะก็ดูพอจะดูแลตัวเองได้ก็ต้องดูแลไปก่อน เดี๋ยวถ้าลูกตั้งหลักได้คุณไม่ต้องกลัวหรอก เดี๋ยวเขาให้มากกว่านี้ แต่ไม่ใช่เอามาอวดโอ้กันอย่างเงี้ย โอ้ถ้าลูกต้องเหนื่อยเอามาให้คือดีแล้วรู้หรือเปล่าว่าเงินของลูกน่ะเงินแท้ๆหรือว่าเงินไปกดเงินไปกู้มา ไอ้ค่านิยมแบบนี้ต้องเอาออก นะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อเราเติบโตขึ้นเรามีวุฒิภาวะมากพอเราสามารถพูดคุยกับพ่อแม่ได้อย่างมีเหตุมีผล นะพูดคุยแบบคนมีวุฒิภาวะเขาคุยกันเนี่ยได้คุณไม่ใช่เป็นเด็กน้อยอีกต่อไปที่พ่อแม่พูดอะไรก็ถูก และสิ่งที่คุณพูดก็ไม่ได้ผิด ถ้าเราจะแลกเปลี่ยนกัน นะครับแล้วความเชื่อความคิดเห็นที่มันแตกต่างกันก็ต้องคุยกันก็ต้องเปิดใจคุยกัน ถูกไหมฮะเออแม่อยากได้เท่านี้ก็ไม่เป็นไรแต่ให้ได้แค่นี้จริงๆ ไม่ต้องกลัวยังไงผมก็อยากจะเลี้ยงพ่อแม่แต่ตอนนี้ผมไหวแค่นี้จริงๆแม่ช่วยกันก่อนนะ โอเคไหมฮะอ่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเรื่องนี้แม่งเป็นเรื่องที่แม่งพูดที่ไหนก็อย่างเงี้ย เออถ้าพ่อแม่บางคนแม่งเปิดใจก็ ก็คุยกันได้ พ่อแม่บางคนแม่งด่ากราดลูกเลยแม่งอกตัญญูถูกไหมบ้านนู้นเขาเลี้ยงดูพ่อแม่เขาอย่างดีพี่ไปรู้ได้ยังไงว่าบ้านนู้นน่ะมันดีอ่ะ ใช่ป่ะ รู้ได้ไงอ่ะ ใช่ไหมอืม เห็น ครอบครัวเราก็ครอบครัวเราไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับครอบครัวอื่นครอบครัวเราจะตกลงกันอย่างนี้ นะฮะ คุยกันแบบนี้สนับสนุนกันแบบนี้แค่นี้ ไม่เห็นต้องแบบใช่ป่ะ อืม คุณพัชรินโอ้โห อ่านแล้วโค้ชซึ้งเลย โชคดีแม่คิดดีค่ะโค้ช บอกว่าลูกหาลำบากประหยัดอดออมรู้จัก เก็บช่วยทุกอย่างเลยค่ะปลอแม่พิการด้วยนะคะแต่โคตรเก่งใจสู้สุดๆดีใจด้วยนะฮะ มีคุณแม่น่ารักนะครับ อ่าจริงๆจริงๆลูกดีเด่นเหรอ skill ลูกดีเด่นเหรอ เออ เรื่องหนึ่งที่อันนี้พูดต่อได้นะเล่าให้ฟังแบบนี้เว้ย ประเทศไทยเราแม่งมีมีลักษณะแปลกๆอยู่เรื่องหนึ่งเว้ยผมเจอไอ้ลูกกตัญญูหลายคนมากเลย ไอ้ลูกกตัญญูเนี่ย ลูกกตัญญูเนี่ยที่ส่งเงินให้พ่อแม่เลี้ยงดูพ่อแม่เป็นอย่างดีตลอดเวลาเนี่ย พอส่งไปเรื่อยๆแม่งเป็นความคุ้นชินเว้ยเป็นความเคยชินเว้ย ปรากฏว่าเดือนไหนไอ้ห่าเนี่ยไม่มีตังค์ส่ง หรือเลี้ยงดูไม่ได้หรือเอ่ยปากบอกว่าแม่สงสัยจะจะส่งให้ไม่ได้เนอะช่วง สี่ห้า เดือนนี้เพราะว่า ปัญหาปัญหาหนักมากอะไรเงี้ยเนอะ เฮ้ยแม่งกลายเป็นคนไม่ดีว่ะ แม่งกลายเป็นคนไม่ดี เคยเจอป่ะเคยเจอป่ะเออใครเคยเจอลองเล่ามาพิมพ์มา มี ไอ้ห่าแม่งส่งมาดีตลอดนะ ถูกไหมวันดีคืนดีชีวิตแม่งเกิดสะดุดขึ้นมาเว้ยมันเกิดสะดุดแล้วมันส่งไม่ได้ มันส่งไม่ได้ ถูกไหมไปเอ่ยปากว่าแม่คงคงจะส่งไม่ได้นะช่วงนี้เนาะ พูดปุ๊บ ทำไมแกติดอะไรแกเป็นอะไรโอ้โหแทนที่จะแบบเนาะเออถามเป็นห่วงเป็นใยไม่คำถามนี่ออกแนวน้ำเสียงแบบ เนาะ เออ กลายเป็นคนผิดเว้ยไอคนที่ให้ประจำแล้วไม่ให้อ่ะ ให้ประจำแล้วไม่ให้เป็นคนผิด ใช่ไหมเออแต่ไอพวกที่ไม่ให้ ไม่เคยส่งให้เลย ไม่ผิด เพราะมันไม่เคยให้เลย ใช่ไหมแต่ไอพวกที่เคยให้วันดีคืนดีไม่ให้ มึงเลวมาก บางบ้านแม่งน่ากลัวชิบหาย พ่อแม่ความคิดน่ากลัวชิบหาย ไม่ดูย้อนอดีตมาบ้างว่าเขาทำอะไรมาบ้างเนาะ ไอ้เชี่ยเขาเป็นคนไม่ดีซะอย่างนั้น ทั้งที่ผ่านมาก็ไอ้นี่คนเดียวแหละที่แบกไอ้นี่แหละคนเดียวแหละที่ส่งเออแต่วันดีคืนดีเป็นคนไม่ดี เศร้าเศร้าเศร้าโอ้โหโดนกันเยอะมากจริงเหรอ ชิบหายเลยอยากบอกอย่าบอกเลยนะโดนเยอะถ้าเป็นลูกคนโตโอ้บางทีคนเล็กก็โดนถ้าคนโตแม่งไม่ส่งไอ้คนเล็กส่งไอ้คนเล็กแม่งก็โดน เนอะ เออความคุ้นชินนี่น่ากลัว ความคุ้นชินนี่น่ากลัวจริงๆโอ้โหโอ้โห นะฮะโอ้โหเฮ้ย ตายแล้วกรณีศึกษานี่เยอะเว้ยเฮ้ยโดนประจำเลยเหรอ เนอะโอ้ครับครับ โอ้แม่ขอเพิ่มโอ้ไอ้คุณปุ้ยคุณปุ้ยเออนี่นี่นี่ จริงค่ะโค้ชแม่ขอเพิ่มจากที่เคยส่งให้หนูปฏิเสธไปบอกว่าไม่มีหมุนไม่ทันแม่งอน แม่งอนไอ้เชี่ยงอนนึกออกไหมเออ ชีวิตชีวิตของปุ้ย ปุ้ยห้ามการเงินสะดุด อะไรอย่างเงี้ยนะ เออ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 ตลกดีตลกดี นะฮะเอาลูกคนเล็กก็โดนถูกไหมลูกคนเล็กก็โดนถูกไหมเออไม่ไม่เกี่ยวหรอกลูกคนโตคนเล็กอ่ะใครที่เป็นคนส่งอ่ะ กำลังโดนอยู่ นะฮะโอ้ นะฮะ โอ้ให้ให้คุณ ให้คุณพ่อคุณแม่ไปดูงานบ้านคนอื่นบ้างนะครับแบบที่ใช่ไหมใช่เลยพออีกคนนานๆทีให้อย่างกับน้ำผึ้งหยดย้อย <laughs> เรพี่รู้ว่าเลช้ำใจพี่รู้ว่าเลช้ำใจ นะฮะ อืมเออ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 นี่นี่เออนี่อันนี้คือเสียใจนะเนี่ยดูช้ำใจเนาะ เรบอกกูให้ทุกเดือน กูให้ทุกเดือนแต่ไอตัวที่ไม่เคยให้เนี่ยพอมันให้ปุ๊บโอ้โหมันจะกับซุปเปอร์ฮีโร่ อัศวินเพราะคนดีรู้ไหมเออเนี่ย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  นะครับนี่ฮะคุณคุณหนิวโอ้คุณหนิวโชคดีคุณหนิวบอกว่าโชคดีพ่อยังทำงานต่อและแม่ก็เข้าใจว่าเราภาระเยอะผมต้องบอกว่า เรื่องนี้แม่งคุยกันแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เอาแบบคนมีวุฒิภาวะได้อะถูกไหมเราคุยกันบอกว่าเฮ้ยมันตึงจริงๆถูกไหมนี่คนให้นานคนให้นานๆทีดูเป็นพระเอกเฉย นะฮะ นะครับอ่าคุณกิตนาพรบอกว่าโชคดีจังที่พ่อแม่ไม่เคยขอแบบนี้ ดีใจด้วยครับ บ้านไหนที่คุณพ่อคุณแม่เข้าใจเนาะโอ้ผมคุณโชคดีอะนะฮะโชคดีแต่ถ้าใครกำลังโชคไม่ดีอยู่ผมเสนอคุย คุย บอกให้เขาฟัง เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แล้วทำไมเราต้องแบกกับคืออย่างนี้นะผมบอกให้เลยนะไอการแบกอะไรที่มันแบบ น้องคนหนึ่งเว้ยเพิ่งมาปรึกษาก็บอกว่าแม่โทรมา เวลาเวลาแม่โทรศัพท์มาแม่งโคตรกลัวเลยมันกลัวว่าอะไรรู้ป่ะพอรับโทรศัพท์ปุ๊บแม่เปิดหัวว่าอะไรป่ะ มีเวลาคุยไหมลูกโอ้โหมันบอกโค้ชแม่ง หนังชีวิต มีเวลาคุยไหม <laughs> เนอะแทนที่จะโทรมาแบบใช่ไหม มีเวลาคุยไหมลูก เออยังไงเหรอแม่เนอะไหมยังไงเหรอแม่ ก็พอดีพ่อแกไม่รู้ไปยืมเงินเขามาตั้งแต่เมื่อไหร่ นี่เขาก็มาตะโกนทวงหน้าบ้านกูละอายเขาชิบหายเลย เนอะไหมแล้วพ่อไปทำอะไรกูจะไปรู้เหรอเขาก็ไปเอาเงินคนนู้นคนนี้เขาเคยบอกกูซะที่ไหนแล้วก็เริ่มร้องไห้เริ่มร้องไห้เริ่มร้องไห้ เออแกพอจะช่วยพ่อแกได้ไหมล่ะเออเราเราจะช่วยยังไงอะแม่ พอจะมีให้ยืมนะนะไม่เยอะหรอกลูกแค่หมื่นเดียวเองโอ้อยากให้แม่เอาคำว่าแค่ออก <laughs> แค่หมื่นเดียวเอาคำว่าแค่ออก ไม่มีหรอกแม่ไม่มีหรอกแม่เนาะลองโทรไปหาพี่ไปหาน้องผมก่อนนะฮะแม่บอกว่าอะไร โทรไปแล้วมันไม่รับสายนึกออกไหมครับเออกูรับสายกูรับไป สุดท้ายทำไงอะ ทนไม่ได้ แม่ร้องไห้ เงินก็ไม่มี ก็ต้องไปกดบัตรกดเงินสด เอามาให้แม่ แม่ก็บอกว่าขอบใจมากนะลูกจะไม่รบกวนแล้วโอ้ แล้วหมื่นหนึ่งจ่ายยังไงอะ ได้คืนไหม ไม่ได้คืน บางบ้านพ่อแม่ก็เอาเงินไปใช้เลี้ยงตัวจริงๆไม่พอกินจริงๆอ่ะอันนี้ก็เข้าใจกันได้ แต่บางบ้านนี่พ่อแม่นี่บางพ่อบางคนติดการพนันแม่เนอะพ่อติดเหล้าแม่ติดการพนันมีนะ แล้วก็ไปสร้างหนี้ไว้ทั่ว ลูกก็ต้องตามไปใช้หนี้ถ้าไม่ใช้หนี้คืออกตัญญู แม่ แล้วลูกก็ติดหนี้ไปท่วมๆผมถึงบอกตั้งแต่คราวที่แล้วมาบอกว่าเวลาเราไปเจอใครเป็นหนี้อย่าเพิ่งไปด่าเขา ว่าเขาใช้จ่ายเกินตัวจริงไหม บางคนแม่งอุปถัมภ์แบกหลังแอ่นหนึ่งเลี้ยงสี่หนึ่งเลี้ยงห้า พ่อไม่ทำงานแล้วแม่ไม่ทำงานแล้วเสือกรับป้าเข้ามาอีกคนนึง โอ้โหแล้วป้าเขามาทำอะไรอ่ะป้าเขาเป็นพี่สาวของแม่ค่ะเขาถูกสามีทิ้งแล้ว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  เราก็เขาก็ไม่มีที่ไปก็เลยมาอยู่กับแม่แล้วมีงานทำไหมไม่มีมีรายได้ไหมไม่มีใครเลี้ยง เรา เท่านั้นไม่พอ น้อง ยังส่งลูกมาให้เลี้ยงอีกคน หนึ่งแบกห้าชีวิตรวมตัวเองโอ้โหขมชิบหายเลย เนอะ อืม อยากจะจะร้องไห้เออมันเป็นเรื่องจริงมันเป็นเรื่องจริงมันเป็นเรื่องจริงเราเลี้ยงหกค่ะนี่วารุณี เดอะแบก หลังแอน ไปเช็คพวกนี้บ้างนะ นะ หมอนรองกระดูกอะนะฮะแบกซะขนาดนี้ นะฮะพ่อจะทักมาแต่เช้าแค่วันที่ส่งเงิน ไม่เคยถามข่าวอย่างอื่นนอกจากขอเงินเป็นเวลาเก้าปีแล้ว ผมอยากให้พ่อแม่แม่งฟังบ้างอะ ผมไม่ได้ชวนให้แบบนั่นเนาะ ผมอยากจะถามแค่นี้เฮ้ย เฮ้ยลองฟังเสียงลูกๆบ้างลองเปิดมาสักวันหนึ่งอะ ถูกไหมฮะ โคตรเศร้าเลยเนี่ยดูดิ ทักมาแต่เช้าวันที่ส่งเงิน ไม่เคยถามข่าวอย่างอื่น นอกจากขอเงินเป็นเวลาเก้าปี นะฮะนี่มีพ่อติดการพนันอีก เยอะแยะมากครับ ยิ่งกว่าละครหลังข่าว ยิ่งกว่าละครหลังข่าว นี่ไม่ใช่โหนกระแส นี่ <laughs> ไม่ใช่ นะโอ้โหวันนี้ทำไมมันขมล่ะใครแม่งเปิดขมมาเนี่ย นะฮะเออต้นเหตุมาจาก sandwich generation ใช่ไหมเราก็ขมกันมาเรื่อยๆเลยอ่ะก็ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับเข้าใจว่าเหนื่อยแล้วก็ท้อกันนะแต่ว่าก็เนี้ย นะฮะ สังคมเราบีบให้การพูดปฏิเสธดูแย่ไม่แย่หรอกครับผมว่าเราไม่ได้พูดปฏิเสธ เราเจรจา เราเจรจา เนอะ เออเพราะว่าหลายคนแบกกันเกินตัวเกินไปแล้ว นะครับวันนี้เม้นวิ่ง <laughs> แบบขมๆ <laughs> เศร้าเนอะวันนี้เศร้าจริงว่ะเออใคร โอ้ย ใครชวนขมวะเนี่ยนะครับอ่ะอ่ะอ่ะผมไม่เคยให้พ่อผมให้พ่อแม่ทุกเดือนครับเขาไม่เคยเรียกร้องอะไรแต่ผมเต็มใจและผมอยากให้ท่านแม้ว่าเออก็แต่ละบ้านไม่เหมือนกันนะมันอาจจะไม่ได้มากมายแสดงว่าพ่อแม่คุณอาจจะไม่ได้เดือดร้อนไงแต่พ่อแม่บางท่านเขาเดือดร้อนนะ ถ้าเดือดร้อนแล้วคุยกับลูกแบบตรงไปตรงมานี่ไม่มีอะไรนะฮะ แต่บางทีโอ้โหเดือดร้อนไม่มีใช้ ลูกก็เหนื่อยอยู่โอ้โหแล้วคำพูดที่ออกมาไปว่าเป็นเชิงอกตัญญูผมว่า มันทำร้ายกันแรงไปนิดนึง ไม่มีลูกคนไหนหรอกครับที่ถ้าวันนี้สุขสบายมีสตางค์เนาะ อืม นะฮะเขาจะไม่ส่งส่งเงินให้พ่อแม่ผมว่านะ เออแต่มันก็ไม่ไหวจริงๆมันสุดจริงๆนะครับ นะครับอ่าโอเคโค้ชยังสอนอยู่ที่รามไหมสอนฮะ นะครับยังสอนอยู่ฮะแต่ไม่ไม่ค่อยมีเวลาแล้วบางทีก็จะให้จันป้อไปสอนแทนเลยนะครับหลังๆนะฮะเออมันงานมันเยอะอะนะครับอ่ะตอบคำถามอีกสักนิดน้อยนะครับเมียผมจะถ้าส่งหกคนเฮ้ยหนึ่งต่อหกเยอะว่ะ นะครับผมอ่ะ